สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Arisa ก็อยู่ในสวน เฮาแตงกวานะคะ เรามาหาแตงกวากินกันนะคะ ในนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ อันนี้มะระโอกินาวานะคะมะระคล้ายๆมะระจีนแต่ว่า ลูกเล็กกว่าข้างในไม่ค่อยใหญ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว Arisa จะกลับกล้องให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่า มีแตงกวาอะไรบ้าง นี่ อันนี้จะเป็นล็อตที่สองนะคะล็อตที่สองนี่ดกมากเลยอะ กินได้เลยนะ ออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสาร เดี๋ยวจะหามากินให้เพื่อนๆดูนะคะ ลูกนี้ไหมคะเอาลูกนี้ไหม แต่ต้องใช้กรรไกรตัดนะคะ จะตัดแต่ไม่มีมือจับ <laughs> มือจับกล้องโอ้ย มันจะตกลงไปข้างล่างนะคะ นี่ โอ้ย โอ้ ตกลงไปแล้ว มันจะเปื้อนดินไหม อ่ะไม่เปื้อน โอเคนี่ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ นี่ วันนี้จะเก็บไปทำอาหารนะคะ ไปทำอ่าเขาเรียกว่าคิวริทาโกคิวรินะคะ เดี๋ยวรอชมช่อง Arisa in Japan นะคะ ช่องอาหารเนาะ ก็อันนี้มาเก็บให้ดู นี่เป็นช่องที่เก็บ นี่กินให้ดู อืม อืม เป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อืม อันนี้ใส่ชุดกันฝนเพราะว่าฝนมันตกนะคะนี่ดอกกำลังออก อันนี้นะคะ แตงกวา ดอกแตงกวานะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าคิวริ อืม นี่ลูกใหญ่เลย อืม พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ค่อยเก็บ อืม อืม ไปดูข้างๆกัน อืม อืม ลูกนี้ลูกใหญ่เดี๋ยวเก็บ มีผีเสื้อด้วย โอ้ มาละ ไม่รู้ว่าข้างล่างมีหรือเปล่า โอ้ เห็นไหมคะ เต็มเลย แต่มันยังไม่โต อืม เหมือนคนมาลักกินแตงกวาคนอื่นยังไงไม่รู้นะคะ อันนี้ใหญ่มาก อืม เมื่อกี้มีลูกหนึ่งที่ต้องเก็บนี่นะคะ อยู่ไหนแล้วอ๋อตรงนี้ อยู่ไหน อยู่นี่ นี่นะคะ มองไม่เห็น อันนี้นี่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  ลูกเบอเริ่มเลยอ่ะ ดูนะคะ ตาลายเนอะไม่มีคนถือกล้อง นี่นะทำ โอ้ยตกลงไปแล้ว นี่ที่เก็บเมื่อกี้ลูกเบอเริ่มเลยค่ะนี่ อร่อยนะคะ เป็นผักออร์แกนิกค่ะ ก็ฝากกดติดตามเรื่องราวชีวิต Arisa Lifestyle in Japan ในการใช้ชีวิตบ้านนอกญี่ปุ่นทำสวนปลูกผัก เก็บผักกินผักขายนะคะ รอชมค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ